ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มีแด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า คือขอบพระคุณ พระเจ้า
พระเจ้าบอกว่า เดี๋ยวจะมีข่าวดีมาภายใน3 อาทิตย์นี้ จะมีข่าวดีมาที่เราตั้งตัวไม่ทัน จะมีข่าวดีแบบที่เราไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา พระเจ้าบอกว่า เป็นข่าวดีพิเศษที่พระเจ้าให้ ชาราบากะขอพระเจ้าแตะต้องเขา แตะต้องสุขภาพของเขา ชาบากะ เซราบากะเท ซารา ในนามพระเยซู จ้า อยู่คริสตจักรเดียวกันหรือเปล่า เล่นอะไรคะ นมัสการ ทั้งสองคนนะ เคยมีเวลาอยู่ด้วยกันไหม หมายถึงว่าเรามานั่งนมัสการพระเจ้าด้วยกัน มีไหม เคยไหม ยังไม่เคย แต่พระเจ้าบอกว่าให้ลองมานั่งด้วยกันแล้วร้องเพลงด้วยกัน แล้วเราจะมีเพลงใหม่ออกมา แล้วพระเจ้าจะเคลื่อนขับเคลื่อนเราไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ใครอยู่ ขอโทษนะ อยู่คริสตจักรไหน บางกะดี โอ้ พระเจ้าจะรื้อฟื้นทีมนมัสการที่นี่ การนมัสการจะไม่เหมือนเดิม พระเจ้าจะทำความพิเศษ พระเจ้าจะทำความพิเศษ มีใครที่อยู่บางกะดีอีกไหม อ๋อ ฝั่งนั้นหมดเลย อ๋อ มิน่าพระเจ้าบอกว่าต้องบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้างหลังมีไหมคะ ไม่มีบางกะดีใช่ไหม ฝั่งนี้ล่ะไม่มีใช่ไหม ไม่มี จับมือกัน จับมือกัน และอีกมือหนึ่งชูขึ้น ให้หาย 100% ในนามพระเยซู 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 อาเมน เช็คดูค่ะ ไม่ต้องกลัวพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวพระองค์ นี่โบสถ์ไหน ฮะ บางกะดี เชื่อพระเจ้ากี่ปีแล้ว เชื่อพระเจ้ากี่ปีแล้ว มากกว่า 5 ปี มีวิญญาณชั่วที่ติดตามเรามา มาจากบรรพบุรุษ เป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนพิจิตร ตอนที่อยู่พิจิตร เรามีอะไรที่เรารู้ตอนเด็กๆ เราชื่นชอบเป็นพิเศษเกี่ยวกับพวกเรื่องเคารพไหม ชอบอะไร
พวกตะกรุดแล้วก็หลวงพ่อ
เราต้องตัดสัมพันธ์ ดีนะมาวันนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันดึงเราตลอด ที่อะไรที่เราอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ เป็นเพราะวิญญาณเหล่านั้นแหละที่มันตามเรามา มันเป็นวิญญาณที่ตามเราตั้งแต่เด็กๆมา แต่พระเจ้าบอกพระเจ้าจะเอาออก แล้วเราจะไม่กลัว ไม่กลัวพระเจ้า ไม่กลัวการสงสถิต และชีวิตเราจะดีขึ้น และชีวิตเราจะสดใส ไม่เหมือนเดิม ไม่มืดมน หลายครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันมืดมน แต่คราวนี้ชีวิตเราจะไม่มืดมน พนมมือขึ้นเนาะ แล้วพูดตาม หลับตา หลับตา พูดตาม ข้าแต่พระเจ้า ขอตัดสัมพันธ์กับทุกผี ทุกวิญญาณชั่ว ขอตัดสัมพันธ์กับเวทมนต์ คาถา ไสยศาสตร์ อำนาจมืด คุณไสยการเล่นของคำสาปแช่ง ทุกอย่าง ตั้งแต่เด็ก ที่เคยมีส่วน ที่เคยเกี่ยวข้อง ขอตัดสัมพันธ์ ขุดราก ถอนโคนออกทั้งหมด และรับอิสรภาพ ในวันนี้ รับการปลดปล่อย ในวันนี้ ชีวิต ของข้าพระองค์ จะไม่เหมือนเดิม จะรับการอัศจรรย์ รับชีวิตใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิม ขอบคุณพระองค์ ขอมีประสบการณ์ใหม่ กับพระองค์ ที่ไม่เหมือนเดิม อัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับ ในชีวิต ของข้าพระองค์ ในเวลานี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนชูมือขึ้นชูมือขึ้นหลับตาจะอธิษฐาน ในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งทำลายผีที่มา ติดตามตัวเขา เราสั่งในนามพระเยซู เราสั่งในนามพระเยซูทุกผีที่มายุ่งกับเขาเราสั่งเผาเผาออกทั้งหมดออกทั้งหมดเป็นอิสรภาพในนามพระเยซูเราสั่งปลดล็อกชายคนนี้ในนามพระเยซูเราสั่งปลดล็อกเขาในนามพระเยซู ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมเอาทุกการลองดีทุกอย่างออกทั้งหมดอะไรที่เป็นการลองดีในนามพระเยซูออกทั้งหมดทุกผีที่มาลองดีกับเขาเราสั่งเผาด้วยไฟเอาออกทั้งหมดเอาออกทั้งหมดเอาออกทั้งหมดให้เป็นอิสรภาพ ให้เขาเป็นคนงานที่ใช้การได้ ในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซูเราสั่งปลดล็อกทุกอย่างในชีวิตของเขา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  ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูอาเมนอาเมนเขา พระเจ้าจะใช้เขามากขึ้น พระเจ้าจะเปิดประตูใหม่ให้ พระเจ้าบอกสิ่งที่กำอยู่นั่นแหละ ให้ปล่อยออก พระเจ้าบอกให้ปล่อยออก เพราะมันทำให้เราเหนื่อย พระเจ้าบอกไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องแบกอีกต่อไป พระเจ้าบอกว่าฤดูกาลรับใช้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ พระเจ้าบอกทำได้ ทำได้อย่ากลัวทำได้ พระเจ้าจะเรียกเอาสิ่งที่พระเจ้าเคยพูดตั้งแต่สมัยที่เป็นอนุชนวัยรุ่นที่เริ่มต้นกับพระเจ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าก็เรียกมาแล้วก็จะทำต่อแล้วไปข้างหน้า พระเจ้าบอกจับคันไถและอย่าหันกลับเรามีคุณค่า เราทำได้เราไม่ใช่คนรุ่นเก่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเราทำได้ชีวิตกำลังเกิด เห็นเป็นรูปแคนตัสที่เป็นรูปเป็นกระบองเพชรที่สูงๆไม่มีดอก แต่ตอนนี้ดอกนั้นกำลังบานออกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ ไม่มีอะไรยากสำหรับสาย แต่ที่มันยากเพราะว่าความคิดของเรา แต่พระเจ้าจะทะลุทะลวงความคิดออกทั้งหมด พระเจ้าจะส่งทีมที่ดีมาให้ พระเจ้าจะส่งทีมที่ดีมาให้ ทีมนี้จะไม่เหมือนทีมที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะแต่พระเจ้าบอกว่าทีมนี้จะไม่เหมือนทีมที่ผ่านมา มันจะไม่เหมือนเดิม มีความหมายไหม
มีครับ มีมากเลยครับ
ปรบมือให้พระเจ้า มีความหมายไหม
มีครับ
มีมาก พระเจ้าจะส่งคนมาช่วย ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้แต่พระเจ้าบอกว่าทีมที่พระเจ้าส่งมาไม่เหมือนเดิม และเราจะได้เกี่ยวผลดีด้วยเราจะได้กินผลดี เราจะได้กินผลดี พระเจ้าบอกว่า น้ำมันเริ่มจะหมดแต่พระองค์จะเติมน้ำมันให้ใหม่ ขออนุญาตอธิษฐานวางมือเนาะหลับตานะคะรับเอาไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ เติมเขาด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ เจิมเขาด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาเป็นทีม แห่งการเจิมสดใหม่ ขอพระองค์กระทำกิจของพระองค์ ให้เขาได้พัก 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 พักในพระองค์ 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 ชาบากาตาตา โซราบากาในนามพระเยซูในนามพระเยซู ขอพระองค์แตะต้องแตะต้องและเจิมเขาพิเศษ เจิมเขาพิเศษด้วยไฟ พระเจ้าบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ทำนานแล้ว แล้วเราคิดว่าเราจะให้คนอื่นทำ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าเรียกให้ทำนั่นแหละ เดี๋ยวพระเจ้าจะเอากลับมาแล้วเราก็ต้องทำ เราคิดว่าหมดเวลาของเราเราให้คนอื่นเขาทำบ้าง เราบอกให้คนอื่นเขาทำบ้าง แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ เรานั่นแหละต้องเป็นคนทำ ขอเชิญผู้รับใช้มาช่วยอธิษฐานได้ไหมคะเขาต้องการกำลังจากผู้รับใช้ของพระเจ้าอธิษฐานเผื่อ พระเจ้าอธิษฐานเผื่อ ในนามพระเยซูปลดล็อกปลดล็อกและปลดปล่อย ปลดล็อกและปลดปล่อย ปลดล็อกและปลดปล่อยทุกอย่างทั้งหมด ปลดล็อกและปลดปล่อยทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมด ตั้งแต่นี้ไปจะไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม พักในพระองค์ พี่น้องปรบมือให้การเคลื่อนไหว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำได้ อะไรที่เราเล่นไม่ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราเล่นได้ แล้วพูดตาม พูดตาม พูดตามทั้งหมดนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอรับเอาการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยไฟ ข้าพระองค์บัพติศมาในน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่เวลานี้ข้าพระองค์ต้องการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์เจิมปากของข้าพระองค์ให้เต็มล้น